สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมาพบกับผมเด็กดอยพาไปกับ108เรื่องราวของชาติพันธุ์ที่คุณไม่เคยรู้จักที่ไหนมาก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไป ดูไร่มันนะครับ แล้วก็ จะไปนอนที่ไร่มันนะครับ ซึ่งไร่มันเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งติดกับ ฐานของทหารพม่าเลยนะครับ ทหารพม่าเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ เป็นเขตชายแดนนะครับ แล้วก็ไร่นี่จะอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งหลายวันเนี่ย มีหมูป่านะครับ มา กินมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะไปดูนะครับ ถ้ามีเราจะนอนแล้วก็เราจะเฝ้าหมูนะครับ ซึ่ง ขึ้นมานี่ค่อนข้างไกลมากนะครับ เหงื่อแตกหมดเลยนะครับ แล้วก็เราจะขึ้นไป โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ ไกลมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ที่ผ่านมานะครับ ก็โดนไฟไหม้ไปหมดนะครับ ตอนนี้ หญ้าคาก็กำลังออกนะครับ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างจะโอเคมากเลย ไปเราจะขึ้นไป เนี่ยครับ เรามานี่เนาะ เราจะมองข้างบนนะครับ ที่เป็นสันเขานะครับ ก็จะเห็นค่าย ของพม่านะครับ อยู่ อันนี้เป็นเขตชายแดนเลยนะครับ ข้างบนเนาะจะมี2ค่ายนะครับ อันนี้1ค่ายแล้วก็ เขานั่นอีก1ค่าย ซึ่งเราจะไปใกล้ๆเลย เราจะอยู่แต่ว่าเราอยู่ฝั่งไทยนะครับ แล้วก็ทหารเขาอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปต่อ ซึ่งพื้นที่นี้นะครับสูงมากเลยนะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงนี่นี่ เหงื่อนี่แตกไปมากแล้วก็เสื้อนี่เปียกหมดเลยนะครับ เราจะไปดูมันว่าหมูมากินเยอะไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเฝ้ามันนะครับ คืนนี้นะครับ เราจะนอนที่นี่แล้วก็ เราจะซุ่มดูว่าหมูป่านี่จะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราได้ไปกับน้านะครับน้าเขาเดินทางไปก่อนละ ครับซึ่งวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ ในป่าในเขานะครับ จะมีการไปปลูกมันในป่านะครับในป่านี่คือเราไปปลูกไว้เพื่อที่จะ ให้หมูมากินนะครับแล้วก็ มาซุ่มนะครับ เพราะว่าหมูป่าเนี่ย เขาชอบกินมันมากนะครับนี่มันนี่คือเป็น มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ พอหมูมากินเนี่ย เราก็แค่มาซุ่มนะครับ ถ้าเจอก็ได้ยิงนะครับ ถ้าไม่เจอก็คือ เราก็กลับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปดูมันของ น้าเขานะครับ ซึ่งอยู่สูงมาก ปืนที่เราใช้นะครับแล้วก็ ในการล่าสัตว์เนี่ยก็คือปืนแก๊ปทั่วๆไปนะครับก็ ทำเองเพื่อที่จะหาเลี้ยงชีพในป่าในเขาจริงๆนะครับ เนี่ยครับที่เป็นหลุมนะครับก็เป็น เขาขุดอ้นนะครับซึ่งนานมากนะครับแล้วก็ ได้ไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็น หลุมที่เขาขุดอ้นนะครับ อ้นไผ่นะครับซึ่ง จะกินไผ่นะครับแล้วก็เขามาขุด นี่ก็เป็นมะเดื่อป่านะครับ ถ้ายุงไม่วางไข่เรากินได้เลย อร่อย เป็นมะเดื่อป่าผลใหญ่นะครับ มันจะมีชนิดหนึ่งถ้ายุงเข้าไปไข่ข้างในครับเราก็จะกินไม่ได้นะ แต่ว่าชนิดนี้มันกินได้ ถ้ากินเนี่ยจะมี อีเห็นนะครับ แล้วก็กระรอกพวกนี้เขาก็จะกินอยู่ แต่มันจะมีเยอะนะครับต้นใหญ่แล้วก็อยู่ ในป่าลึกเนี่ย เราต้องไปหา โอเคครับเพื่อนครับตอนนี้เราก็มาถึง ไร่มันสำปะหลังนะครับ ก็คือเนี่ยครับเราจะเห็นกระท่อมเนาะ ที่สร้างไว้ในป่าเลยนะครับ แล้วก็ พื้นที่ต่างๆนี่มันจะรกด้วย หญ้าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราสร้างกระท่อมหรือว่าเรามาปลูกมันเนี่ยคือเรามาปลูกในป่าเลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้หมูเนี่ยเขามา กินแล้วก็เราก็มาซุ่มแค่นั้นเอง จากนี้ครับขึ้นไปข้างบนเนาะเราก็จะเห็นเป็นค่ายของทหารพม่านะครับ ซึ่งเขาตั้งค่ายแล้วก็เห็นเป็นรั้วไผ่นะครับ เป็นรั้วไผ่ที่ ซึ่งเป็นรั้วไผ่ที่เราอย่ามองเห็นอยู่เนาะ ถ้าเรามองไปจะเห็นรั้วไผ่เขากั้นอยู่เป็นค่ายทหาร ของพม่านะครับ ไป โอเค ตอนนี้คือเหนื่อยมากเลย โอ้ย โอเค แล้วก็มาถึงแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวให้น้าเขาไปทำ น้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมัน โอเคครับเพื่อนตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่มันสำปะหลังแล้วนะครับ เราก็เราจะสำรวจว่า หมูมากินหรือเปล่านะครับ แล้วก็คืนนี้เนี่ยเราจะพักที่นี่นะครับเนาะ แล้วก็ว่าเจอไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคืนนี้เราต้องนอนที่นี่นะครับ โอเค บันไดนี่นะครับก็ทำไว้นะครับ เวลาถ้าหมูมากินนะครับ ถ้าเรานอนข้างล่างเนี่ย คือเราต้องแอบไปนะครับ อย่างหมูมากิน นิดๆหน่อยข้างบนแล้วเราส่องไม่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ทำบันไดไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าเรามานอนนะครับ เราก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน เวลาหมูมาเนี่ยเราแค่ส่องไฟอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อยู่ข้างบนเนี่ยยิงไปเลยนะครับ ก็เห็นชัดกว่าที่เราต้องแอบ เข้าไปอีกนะครับ ข้างบนก็จะมี พื้นที่นะครับที่สำหรับให้เรานั่งนะครับ แล้วก็ เวลาหมูมานี่จะได้อยู่ข้างบนส่อง นี่ครับนี่ก็เป็น ที่หมูมากินแต่ว่านานแล้ว แล้วก็ จากที่สำรวจนะครับก็ไม่มีหมูมากินเนาะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปเฝ้ากระรอกนะครับ นี่จะไปเฝ้าที่ห้วยน้ำนะครับเนาะแล้วก็ ถ้ามัน ไม่มีก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนะครับเราจะไปเฝ้าในป่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้เราต้องไปเฝ้ากระรอกก่อนเพราะว่า จะค่ำแล้วกระรอกก็จะมากิน น้ำหวานจากปลีกล้วยอะไรเนี่ยครับแล้วก็เราจะไปซุ่ม เผื่อว่าได้กระรอก มาตามน้ำพริกนะครับ โอเคครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมก็ลงมา อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็ซึ่งเป็นพื้นที่ มีต้นไม้แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ คละเคล้ากันไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่เราก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เผื่อเดี๋ยวมีกระรอกวิ่งมานะครับเราก็ได้ยิงกระรอกแถวนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนครับคือตอนนี้เราอยู่มาสักพักนะครับแล้วก็ เริ่มมืดแล้วนะครับแล้วก็มันไม่มี กระรอกมานะครับก็เดี๋ยวเราจะ กลับนะครับแล้วก็เราไปหาที่นอนกัน คืนนี้เราจะนอนที่สวนนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว
Ça c'est
โอเคครับผมตอนนี้นะครับพวกผมก็ได้มาถึงที่กระท่อมที่ไร่นะครับก็เดินจากที่สวนที่เราไปดูมันสำปะหลังนะครับว่าถ้ามีหมูมากินนะครับเราก็จะไปเฝ้านะครับแต่ว่าไม่มีเนาะเราก็ต้อง เดินกลับมานะครับก็ มืดเราก็เดินมาตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับก็มาถึงที่กระท่อมที่ไร่ที่นี่นะครับก็คืนนี้นะครับเราก็จะนอนที่นี่เลยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นกระท่อมนะครับก็ ดึกแล้วนะครับก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมคืนนี้ก็ต้องนอนที่นี่นะครับโอเค
โอเคครับเพื่อนครับก็ตอนนี้นะครับก็ เช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะล้างหน้าล้างตาแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวนี่นะครับ แล้วก็จะกลับบ้านกันนะครับ โอเคครับเพื่อนครับก็เช้านี้นะครับผมก็ จะกลับบ้านกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราไปดูไร่ดูสวนดูมันนะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีหมูมากินนะครับแล้วก็ เมื่อคืนนี้เราก็นอนอยู่ที่สวนที่นี่นะครับแล้วก็สำหรับเช้านี้นะครับผมก็ต้องกลับบ้านนะครับโอเคครับผมวันนี้นะครับผมคลิปนี้ผมเด็กดอยพาไปกับ108เรื่องราวของชาติพันธุ์ก็ต้องลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย